ขึ้นมาก็มาบอกกันละ
อืม อืม
ฮะ
ไปมาเรื่อยๆว่าซั่น
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับ เอฟ ซี ผม วันนี้มาตามแนวทาง ของพ่อศูนย์ ปู่ศรี เพิ่นบอกให้มาเอาสามตัวครับ เอฟ ซี ครับผมครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีพ่อ <coughs> สัปเหร่อศูนย์พี่น้อง
ครับ
อ่าหายหายกันมาโดน
อ่ะ ครับผม ตามแนวทางของปู่ศรี เพิ่นสิไปกองสลากได้ยินวางสั่น
หือ เอ้า
เออ
วันนี้สิไปกองสลากบ่
เออว่าสั่นละ
เอาไปนั่งไปฮอดสัญจรพอดีเลย
พุ่นแล้ว
โอ้โธ่
ได้ยินแต่ว่าสิไปกองสลากก่อนเขาสิมาบอกว่าสั่นว่า
โอ
อ้ืมเอาครับ เอฟ ซี ครับผม
เอาพี่น้อง
พ่อศูนย์นะครับปู่ศรี
อ่า อืม
ปู่หยังก่อบุญศรีว่าที่พ่อหยังก่อ
โอ้
บุญชี
เออปู่บุญศรี
สองตัวให้มาไว้แล้วสองสี่บ่
เออ แมน
สองสี่
อ่าสองสี่สี่สามสอง
โอ้สี่สามสอง
ครับ
ตัดเอา
ตัดเอามีสองสี่สามสี่
สี่ สี่สองสี่สามพี่น้อง
แมนครับ
อ่า
เป็นจังไดพ่อ
ฮะ
เพิ่นหูมองไปบ่ล่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
เออ
นี่
โอ
อืม
้
หูมองไปอยู่แม่นบ่
เออแล้ว
โอ
ไปฮอด้
สัมผัสเบิดแล้ว
กองสลากไปเนี่ยเอา
โอ้
อืม
มันตรงๆเด้อบาทนี้เด้อ
แล้วไปแล้ว
เออ
ไปมาแล้ว
โอ
ป้าตัว
้ ไปมาแล้วสัญจรกับบ่ย่านติพ่อ
บ่เราไปแล้ว มาแล้วกลับขึ้นมาแล้ว
อืม โอ้
มือขึ้นก็มามือขึ้นมาก็มาบอกกันละ
อืม อืม
ไปมาแล้วเด้อว่าหั่น
โอ้เพิ่นนำไปฮอดคุณบ่
เขาเขาไปในพุ่น
อันจังหวัดตากคุณบ่
เขาไปในพุ่นละ
ไปไหนคุณเลย
โอ
เออ้
ไปมาแล้วเด้อตีกองสลากตี
เขา ให้ว่าเขากำลังตั้งหันนะ
โอ
โอ้โต้ กำลังเลี้ยงกำลังจัดกันอยู่
เออกำลังจัด
ลูกใดสิให้ออกบ่ให้ออกตี
ไป
อืม
เออ
โอ้โธ่
อืม
ไปไปเห็น แม่ยิ่งจับลูกมันขึ้นมา
อ่ะ
<coughs> แม่ยิ่งสามคนน่ะจับลูกมันขึ้นมาคนละลูกว่าหั่น
โอ
โอ้
้
ละวาน
ครับผม
ละวานลูกที่หนึ่งเนี่ยคือแปดว่าหั่น
โอ้โต
เออ
ลูกที่สองคือเก้าว่าหั่น
อืม
ลูกที่สามนี่คือเจ็ดว่าหั่นละวาน
อืม
โอ้
มันก็จะบ่แม่น แปดเจ็ดห้าโอ้แปดเก้าเจ็ดบ่
โอ้
ละวาน
สามคนจับมาให้เบิ่งผู้ละผู้ละอันเลย
เออแล้ว ให้ว่าไม่ยิ่งจับขึ้นมา
เออ
อ่ะ
คนละลูกก่อนต่อ
เอาโซ่ขึ้นมาให้เบิ่งเลย
อ่ะ
เออสู้ขึ้นมาแล้วก็เบิง
อืม
เบิงว่าละวานแล้วเป็นแปดว่าหั่น
เออ
อ่ะ
ลูกที่สองเป็นละวานเป็นเก้าว่ะ
อ่ะ
อืม
ลูกที่สามนี่คือเจ็ดว่าหั่นละวานฮะ
อ่ะ
โอ้โต
แปดเก้าเจ็ด ปาดโทษ
โอ้
สามตัว
อืม
แล้วว่าเท่านั้นล่ะเราเลยว่าโอ้ยสิไปกันเด้อบาดนี่ว่าซั่น
ฮะ
อืม
มาบอกซะมันน่ะ
เออมันฟ้าวหลายว่าซั่น
อ่ะ
บ่มีผู้อยู่วัดว่าซั่นแล้วว่า
โอ
โอ้
้
ไปสืบเบิ่งซื่อๆ
เออไปเบิ่งแล้วก็ฟ้าวมาโลดว่าซั่นแล้วว่า
โอ
ไปก็พอดี
้
ช่วงจังหวะมีหญิงสามคนน่ะย่างออกมาว่าซั่น
อ่ะ
เออ
มาจับลูกปิงปองพอดีว่าซั่น
ยกให้เบิ่งพอดีเลย
เออยกให้เบิ่งเรายกให้เราเบิ่งเราก็เบิ่ง จำใส่สมองก็ออกมาเลยว่าซั่นแล้วว่า
โอ้ เห็นสามตัวเลยว่าเถอะ
เออสามตัว
อันก่อนเพิ่นที่ไปเพิ่นมาบอกว่าพอ
เราบอกจับมือนั่นแล้ว
โอ้บอกแต่ว่ามื้อนั้นว่าสิไปกองสลากก่อน
เออเราบอกจับมือนั่นล่ะ
เออ ค่อยสิมาปล่อยห้วย อันนี้ว่ามันเลขฝันพ่อบ่นี่
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย เก้า
ปูมาให้
เอ่อเรียกฝันคือสี่เก้าศูนย์ตัว
โอ้ ฝันต่างหาก
ฝันต่างหากดิ
โอ้ลืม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 อืมอันนี้เลขเลขปูให้ไว้
เออ เออเรียกผู้ให้ไว้
โอ้
เรียกฝันน่ะคือ สี่ศูนย์เก้า
โอ้อันนั้นเลขฝันส่วนตัว
ชวนโตหั่นน่ะ
อันนี้เป็นของเลขปูสี
ผู้สี
โอ้คือพ่อท่านี่แหละก็เลยตกใจ
คน คนละโตอยู่ คนละโตอยู่
<laughs> เอาละตัวอยู่
อืม
แปลว่าไปมือนี่ไปมือขึ้นนี่
ไปมื้อ ไปมื้อขึ้นว่านเนี่ย
ขึ้นว่านเอ้าขึ้นว่านนี่บนวันพระบ่
วันพระแล้วไป
โอ้
ไปมื้อขึ้นว่านนี่พอดี จำได้ว่าสวดมนต์แล้วแล้วก็ไป
โอ้สวดมนต์ยังไม่แรงแล้วก็ไปเลย
เออไป
โอ้ แวบไปแวบมาเลยว่ะติ
เออ
บ่มีอุปสรรคหยังติพอ
บ่ บ่ของบ่ค่าหยังแล้วว่า
เขา เขาก็เปิดถาเลย
เออเปิดพอดีไปฮอดเขาประตูจ้างปางอยู่ก็ลอยเข้าไปด้วยว่า
โอ้
<laughs> ไปก็พอดีแม่ยิ่งสามคนนี่ก็ได้อีหนึ่งเนี่ยจับออกมาก่อนว่า
เออ
ยกขึ้น แล้วก็เห็นเลขแปด
เออ
บัดอีสองย่างออกมายกขึ้นเห็นเลขเก้าว่าหั่น
โอ้
โอ้
อีสามย่างออกมาอีกยกขึ้น เห็นเลขเจ็ดว่าหั่น
โอ้
ตีเอาเด้อว่าหั่นแล้วก็บอกว่าจั่งซี้
อ่า
โอ้ยมันก็บ่ได้ตียากแล้วเนาะ
อ่า
เออเลขเป็นตัวบัดนี้สิไป
<laughs>
เออ
ตียังไงแล้ว
อ่า
มันตีบ่ได้ดอก
เออ
อ่า
เพราะว่ามันเป็นโตมาแล้วว่าซั่น
ตัวเป็น
เออ
มันก็ร่วมบ่โลดด้วยซั่นบอกแล้วน่ะ
หน่วยมา
เอออืม
อืม
อืม
แล้วว่าน่ะเราบอกเท่านั้นล่ะ
อ่า
แล้วก็ว่าสิฟ้าวกลับเด้อบัดนี้กลับไปวัดก่อนว่าซั่น
อืม
มันบ่มี
ได้แขนแขนเลย
อืมบ่มีผู้อยู่วัดว่าซั่น
เพิ่นเว้าถึงบ่เลขสามตัวที่เพิ่นปล่อยเอาสองตัวที่เพิ่นปล่อยออกมานี่
เว้าอยู่
ว่างเลยพอ
เราเว้าอยู่ แล้วก็ว่า มาแล้วล่ะว่าซั่น
อ๋อ
เฮี้ยงกันมาหั่นล่ะรับทรัพย์รับทรัพย์มันแล้วสองสามล่ะสองสามกับสี่สองล่ะว่าซั่น
โอ้สองสามตี
เออ
มันตัวเก้านี่ตีเดี๋ยวนี้
สองสามสี่สองว่าซั่นว่า
โอ้สี่สองกับสองสามเนี่ย
เออ
อ๋อมีสองตัวกับสองสาม คนบอกสามสองนะครับคนบอกสามสองสาม แต่ว่าเลขสองตัวนี้ มาแน่บ่งวดนี้จะถามกันบ่พอ
เราว่ามา
อืม
เขาแน่
เขาแน่วะติ
เออเราว่า
อืม
มาสิประกอบกับเก่าหุ่นแล้วว่าซั่น
โอ้อืม
มาเป็นคู่กันโลดเพื่อน ล่างบน
โอ้ล่างบนเลย
เออล่างบนเลย
ปัดโทปัดโทเอฟ
เมื่อวาน
ซีครับผมอืม มาฮอดล่างฮอดบนบาดนี่ แต่ว่าชุดใดสิอยู่ล่างอยู่บนเด้อบาดนี่
เลขฝันตัวใดก็พ่อเลขฝัน
เลขฝันน่ะคือ สี่ศูนย์เก้า
นี่คือความฝันของพ่อศูนย์นะเออนี่คือเลขปูครับ เอฟ ซี ผม ปูสี เพิ่นไปกองสลาก ผีไปกองสลากมาบอกเลขแหละครับ เอฟ ซี ผม ไปเบิ่งแล้วก็ฟ้ามาบอกทันที ย่านบ่ได้นะครับบอกแล้วก็ฟ้าไปต่องวดเพิ่นให้ไว้คือสี่สามสอง สี่สองสามสองครับ เอฟ ซี ผม ตามมาเอาเมื่อนี้สามตัวไปกองสลากรีบมาบอกทันทีครับ เอฟ ซี ผม แปดเก้าเจ็ดเม็ดเดียวครับสามตัวนะครับเด้อ ส่วนสี่สองสองสามสี่สามมันตัดมาจากสี่สามสองครับ เอฟ ซี ครับผม โศกโศกมันมันนะมันด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับคำว่าเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีมากครับผมสวัสดีครับพ่อศูนย์
สวัสดีครับ